ใช่ทำไมเป็นภูมิอย่างนี้
ทำไมเขาเขาก็เป็นคนดีแล้วนะ เนี่ยเขาพูดสุภาพ เขาไม่พูดกูมึงเนี่ย ไอ้นาบ แล้วเปียโนถ้าวันนี้เขาจะพูดสุภาพอะ
ให้ห้านาที
จริงเหรอ
จริง
ห้านาทีจริงอะ
ห้านาทีถ้าเธอไม่หลุดถ้าเธอไม่หลุดนะ
ไม่ อุ้ย ทำไมเธอวันนี้เธอหยาบคายอะ
เธอ เธอดู
แป้ง
รูปหรือภาพนิ่งเอ้ยไม่ใช่รูปหรือวิดีโอ สวัสดีค่ะวันนี้
ทั้งรูปทั้งวิดีโออ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ
อุ้ยเราเราเธอเธอไม่ได้ไหม อ่าพูดไม่ออกปกติพูดกูมึงละสิ
จานิดครับ
เอ่อทำไม
แป้งอ่ะ
ถ่ายทำไม
แป้งอ่ะ แป้งอ่ะ มึงพูดอีกแล้วเลยกูต้องไปตัดออกอีกแล้ว
ทำไมเป็นภูมิอย่างนี้เอ้ย
อะไรคือคือคือเขาพูดพอแล้วไง
อาจารย์นิดจะพูดอะไรยังไงนะเนี่ยอาจารย์นิดนะเนี่ย
อาจารย์นี่จะเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยกางเกงตัวเดิมนี่หว่า
เออที่กูใส่นอนเนี่ย
อุ้ยไอ้นั่นเน่าแน่เลย
เฮ้ยนะ
ขาเน่าขาเน่าขาเน่า
กลิ่นติดเลย
ตัวนี้มันบางแต่ไม่ใช่ตัวเดียวกันเมื่อวาน
จริงเหรออาจารย์นิด
เราเรา <laughs> ใช่ทำไมเป็นภูมิอย่างนี้
ทำไมเขาเขาก็เป็นคนดีแล้วนะ เนี่ยเขาพูดสุภาพ เขาไม่พูดกูมึงเนี่ย ไอ้นาบ น้ำตาล วันนี้เขาขอถ่ายน้ำตาลได้ไหม
ได้เลยเธอเธอถ่ายเราได้เลยนะนี่
เสื้อเสื้อคู่
เสื้อคู่
อืม
เราจะไปปฏิบัติธรรมกัน
อ๋อเหรอ
ใช่วันนี้จะไปละหมาด
แน่ใจอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะ
นั่นแหละละหมูด
แล้วเปียโนถ้าวันนี้เขาจะพูดสุภาพอ่ะ
ให้ห้านาที
จริงเหรอ
จริง
ห้านาทีจริงอ่ะ
ห้านาทีถ้าเธอไม่หลุดถ้าเธอไม่หลุดนะ
ไม่ อุ้ย เฟิร์น
สวัสดีค่ะเช้านี้คือเรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราก็ต้องลงเนินมา แล้วก็มาเรียนนะคะ มาเรียนกับคนเดิมคนเมื่อวานที่เรา painting ไปนะคะ ตอนนี้คืออากาศปกติเหมือนไทยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปรับชมตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ไอ้ไม่ไม่ต้องถ่ายเธอไม่ต้องถ่ายเรา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราเราด้านนี้เราไม่สวยเราเธอต้องถ่ายด้านนี้ โอ๊ยไม่ถ่ายอะไร
Eat all the time. Um learn learn one hour, eat all the time. เอ่อหลังจากนั้นก็ I'm sleeping very very I'm sleeping มาก Now today I learn about um
วิ
scientific name of body parts. Um อันนี้ name of เอ่อ
One hour later.
อ่ะ name of scientific ear scientific uh is optic. Okay. Um English is reproductive organs. Scientific is เจอเจออะไรอ่ะ
เจอ
Journey <laughs> genital. Okay, this is genital. Bye bye.
ใหญ่จริง
อุ้ยอันนี้กล้วย
ๆ
I love banana Philippines.
ส้มแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
เออที่เซเว่นใหญ่
ไม่เราไม่ชอบใหญ่เราชอบพอดีพอดี พอจะกิน True Rice. I have like um half life เอ้ย half life.
ตอนนี้เราก็อยู่กับ Power Ranger ห้าสีนะครับ สีแรก Black ครับ แล้วต่อไปก็เป็นสีฟ้า Blue สีต่อไปก็เป็นสีเหลือง Yellow และสีต่อไปก็คือ Red ก็คือหัวหน้าทีมนั่นเอง สีแดง และสีสุดท้ายคือสีขาว
เราอะอะไรวะไอ้สีส้มๆอะ
กินขนมไม่ค่อยได้
ไอ้ที่ขนมรูอะแล้วมันจะเป็นยี่ห้อของขนมรูอะยี่ห้ออะไร
Roller coaster
เออที่เป็นแผ่นบาง
กินขนมที่นี่ไม่ค่อยได้กินได้อันเดียว
ยี่สิบเจ็ดสิบสิบ
เดี๋ยวลองไปซ้อมกันก่อน
อุ้ยเฟิร์นมืดจังอะ เป็นไงบ้างอะ
มันเหนื่อยมากเหมือนเล่นเตยบ้านเราเลย
ตอนแรกอะตอนแรกอะนึกนึกว่ามันมันมันจะง่ายเกินไงอ๋อทีนี้ผมรู้มันเอาเข้าแค่คนเดียว
เออ
ทำไมแสงมันวิบวับวะ ทำไมเธอวันนี้เธอหยาบคายอ่ะ
เธอ เธอดู
แป้ง
โอ้ยแป้งขาวมันหน้าเลยไม่ใช่
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
แป้ง
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับนี่ผมมา
ก็บอกให้เรียกกี่เรียก
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก เพื่อนประทับตาให้หรือเปล่า
ไอ้ยขอขอประทับตาเลยได้ไหมมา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 เอามาประทับกล้องดิ
ปฏิบัติการเต่าบิน
เต่าเปียกหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำที่ตามหามานาน นี่ นี่ห้องน้ำมีที่ฉีด เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว เมียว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  เมียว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 
ผมจะเดินนอนทำไม
น้ำตาลจุ๊บใหม่เลยน้ำตาล
จังเลยค่ะแอดเก้าได้
ไป